หมดยุคหุ้นอสังหา จริงไม่จริงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมชัชพล เสวิรีพันธ์ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปติดตามและวิเคราะห์กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ทั่วโลก ว่ายังน่าสนใจและยังลงทุนต่อไปได้หรือเปล่า เราไปติดตามกันครับ ภาพรวมในการลงทุนกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ทั่วโลกที่ผ่านมานะครับ เราจะเห็นว่ามีความแตกต่างและหลากหลายจากผลการดำเนินงานในสับอุตสาหกรรมที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน จะเห็นได้ว่ากลุ่มที่สามารถ outperform หรือสร้างผลการดำเนินงานที่ดีที่สุด ได้แก่พวกกลุ่ม Cloud Data Center เนื่องจากได้รับผลประกอบการหรือว่าความต้องการเกี่ยวกับเทคโนโลยี เอ ไอ ที่มา support ทำให้กลุ่ม Data Center เติบโตได้ดีที่สุด ตรงข้ามกับกลุ่ม Office Building หรือว่ากลุ่ม Retail ที่ถูกกดดันมาโดยตลอด เพราะกับการจับจ่ายใช้สอยหรือพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป ฉะนั้นทั้งหมดนี้มันทำให้การ selective หรือการคัดเลือกในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์มีความจำเป็นเพื่อสร้างผลการดำเนินงานที่จะเกิดขึ้นครับ ทีนี้เรามาดูกลยุทธ์ของกองทุนรวมหลักของ เค ที Property กันนะครับว่ามีการลงทุนหรือใช้กลยุทธ์อะไรกับการลงทุนณปัจจุบันบ้าง ปัจจุบันกองทุนรวมหลักจะเน้นการ selective เลือกการลงทุนแบบหุ้นรายตัวหรือ REIT รายตัวเป็นสำคัญ เพราะว่าความหลากหลายการสร้างผลการดำเนินงานของรายสับอุตสาหกรรมของ global property ที่แตกต่างกัน โดยจะมี สาม ปัจจัยหลักที่จะเป็นตัวกำหนดว่าจะเลือก REIT หรือหุ้นอะไรบ้าง หนึ่ง ได้แก่บริษัทที่มีอำนาจการต่อรองสูงของราคาหรือค่าเช่าที่จะเกิดขึ้นให้กับกองทุนนั้นๆ สอง บริษัทที่มีงบดุลหรือ cash flow ที่สม่ำเสมอและมีงบดุลที่แข็งแกร่ง สุดท้าย สาม จะต้องมีการก่อหนี้ที่ต่ำ ทั้งหมดนี้จะเป็นคีย์สามปัจจัยหลักในการคัดเลือกหุ้นหรือ REIT ที่เข้ามาลงทุนณปัจจุบันครับ โอกาสและมุมมองของผู้จัดการกองทุนรวมหลักที่มองว่าการลงทุนในอนาคตสิ่งที่สำคัญจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง ในกลุ่มอุตสาหกรรม Industrial และโลจิสติกส์ที่จะมาสอดรับกับการเติบโตในเศรษฐกิจโลกที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ สอง กลุ่มเทคโนโลยีที่จะเน้นไปที่กลุ่มเสาสัญญาณโทรคมนาคมและ Cloud Data Center ที่จะสอดรับกับธีมสังคมดิจิทัลครับ สุดท้ายกลุ่ม Healthcare ที่จะเหมาะกับธีมสังคมผู้สูงวัยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับทีนี้เรามาดูกันหลักทรัพย์ ห้า อันดับแรกที่กองทุนรวมหลักลงทุนอยู่มีอะไรกันบ้างนะครับ หนึ่ง Prologis Trust เพื่อการลงทุนที่เน้นเกี่ยวกับทางด้านคลังสินค้าและโลจิสติกส์ที่มีกระจายอยู่ทั่วโลกครับ สอง Equinix Trust เพื่อการลงทุนที่เน้น Data Center และโครงสร้างพื้นฐานของดิจิทัลครับ สาม Vici Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่เน้นธุรกิจคาสิโนและสนามกอล์ฟในประเทศสหรัฐอเมริกาครับ สี่ มิตซุยฟูโดซังเป็นบริษัทชั้นนำผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในญี่ปุ่น และเป็นหนึ่งในเครือของบริษัทมิตซุยกรุ๊ปครับ ห้า Well Tower Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่เน้นในกลุ่มอุตสาหกรรม Healthcare ครับแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับสูงกดดันในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ แต่จะเห็นได้ว่าผู้จัดการกองทุนรวมหลักได้มองว่าอัตราดอกเบี้ยมีโอกาสที่จะปรับลดลงในกลางปีหน้า ซึ่งจะส่งผลบวกและเป็นโอกาสในการลงทุนในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ทั่วโลกครับ เพื่อนๆฟังกันแล้วคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆใน อี พี ถัดๆไปกันนะครับ สวัสดีครับ
กองทุนนี้มีความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน ทั้งนี้กองทุนมีนโยบายป้องกันความเสี่ยง โดยดุลพินิจของผู้จัดการกองทุน ในกรณีที่กองทุนไม่ได้มีนโยบายป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวน ผู้ลงทุนอาจจะขาดทุน หรือจะได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน หรือเงินคืนต่ำกว่าเงินลงทุนเริ่มแรกได้ ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน